สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับมื้อนี้นะครับ มาแล้วครับ แพรวพราวมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วนะครับ มันเตรียมตัวนะครับกำลังเตรียมความพร้อมครับ เตรียมความพร้อมมาแล้วนะครับสร้างความบันเทิงสร้างสีสันนะครับ ในงานบุญบั้งไฟนะครับ บุญบั้งไฟของนะครับ บ้านดอนกอกครับดอนกอกนะครับมาแล้วครับมาแล้ววันนี้สวมชุดสีแดงนะครับมือนี้สีแดงเลยครับ สีแดงครับถือแพงสีแดงไว้ก่อนนะครับ ผู้อยู่ข้างหน้าชื่อว่าน้องแพ้วครับ ผู้อยู่ข้างหลังชื่อว่าน้องพราวครับผมนะครับ นี่ครับลืมบ่ได้ครับลืมบ่ได้ครับนี่ครับก่อนสิม่วนกันนะครับก่อนสร้างสีสันความม่วนนะครับ ครับมีไหวอ้อย่อคู่นะครับมันหมานเด้อครับมันหมานโศกๆมันหมานครับวันนี้นะ
ข่อยก็ลองต้นยางบ่ไหวมันไก่กันหายืมมอเตอร์ไซค์
เนี่ยครับ เตรียมนะครับ อันนี้ตริบติบติบตริบติบติบนะครับนี่
ผูกของเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็เพราะว่าตอนนี้ใช่มันก็แต่งเรียบร้อย
ครับพี่น้อง FC นะครับเด้อครับสนใจนะครับนี่นะครับเข้ามานะครับชัยหุ่นเต้นนะครับครับ เตรียมความพร้อมครับมื้อนี้สร้างสีสันสร้างความบันเทิงนะครับ FC นะครับหลายครับ FC หลายครับผมเอาครับเดี๋ยวทำเบิ้งคลิปต่อไปครับติดตามนะครับต่อไปนะครับโอ้อากาศร้อนเนาะ
มีผ้าไว้ดีจ้ะมีผ้าไว้พร้อมผูกไว้เวลา
นี่แหละครับความบันเทิงนะครับจักหน่อยความบันเทิงจะเกิดขึ้นแล้วนะครับนี่เออ
เสียสัตว์นะบ่แม่นดอกเพิ่นเป็นเสียไส้เนาะ
เสียใจเด้อบ่แม่นเสียชัดเด้อนี่เด้อ
เสียไส้
เออ
คืออีหลีจ้ะพี่น้อง
อันนั้นสายเปอันนี้สายหยังก็นี่สายกลมเด้
สายเปรี้ยวสายกลม
เออนี่สายกลมนะครับไม่สายเปกับสายกิ่งเนาะ เออเอาครับฝากพี่น้องนะครับ ติดตามนะครับ
เพราะว่าสามคนนี่ต้องเป็น ครับ
เออ
ทางไปทางมัน
ใส่รองเท้าก่อนครับนี่ใส่รองเท้าละ
เหมือนแล้วเนาะ
ผู้ก็ผู้บ่เป็นนี่บ่ถนัดบ่รู้เด้นี่ นี่แหละครับเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทย
แม่นครับ
นะครับหนึ่งเดียวในประเทศไทยเลย นะครับ
เรามีพรสวรรค์
ครับเรียกว่าภูมิปัญญาทางความคิดเลยล่ะ
ครับ
ครับ ภูมิปัญญาทางความคิดไอเดีย
ยังอ่ะ
นะครับ
นอนลาเดียวอีกที่มัน
เออ
เอาใส่น็อตบ่
ใส่น็อตพร้อม
เขาสามารถจะว่าลมลุกบ่ขึ้น
โอ้
แต่ว่าลม
เคยลมบ่ครับบัด
บ่ให้ลมเลยเพราะว่าลมแล้วสภาพมันหักมาเลยคันลมนี่หักมาเลยดิ
มุนเหรอครับ
มุนเลย
นี่ต้องมีเข็มขัดใส่ นะครับเอา เขาเอิ้นว่าเข็มขัดนิรภัยล่ะนี่ไป
แก้วข้าว
เออ มัน
คนเป็นไดดอก คนหลายบ่
มันอยู่ในห่มเดี๋ยวนี้ฮ้อนนะออกบ่ได้เลย
มันฮ้อนหลายเต้
จ้า
แม่งเก่าวันพุ่นเนาะ
ครับ
เก่าวันก็สิหลาย
หลายๆนะครับ
ในวัดก็หลาย ไม่บ่มีคนดอก คุณจะไปตรง
เอานี่ครับเตรียมความพร้อมแล้วเรียบร้อยครับ นะเตรียมความพร้อมแล้วเรียบร้อยเพิ่นก็สิยก นะครับตอนนี้คือมันเป็น โครงเหล็กแขวนอยู่นะครับนี่
เออ
นะครับ
พ่อมาตัว
บาดนี้ย่างแล้วครับบาดนี้ไปแล้วบาดนี้พี่น้องไปแล้ว เฮาก็สิตามไปต่อบาดที่นี่ ไปครับพี่น้องไปนะครับ เตรียมพร้อมนะครับได้ ไปมวนน้ำกันครับมวนน้ำกัน
คอนวอยนี่คอนวอย
นี่ครับแล้วก็สิมีแผนกเก็บ นะครับอันนี้นะครับ ผู้เพิ่นเก็บของนะครับขึ้นรถนะครับเก็บขาตั้ง อันนี้แหละครับเบื้องหลังการทำงาน นะครับ ขอบคุณ FC ครับผม